ยินดีต้อนรับกลับสู่ AEMO TORS วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Tesla ที่หลายคนตั้งตารอคอย นั่นก็คือ Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งสำคัญทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ เราจะรีวิวให้ครบทั้งภายนอกภายในการขับขี่และราคาล่าสุดเพื่อช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้สไตล์ล้ำยุคตามแบบฉบับของ Tesla แต่มีการปรับปรุงให้ดูเฉียบคมและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้ารถมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ชุดกันชน และไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดขึ้นแม้ในสภาพแสงน้อย กระจังหน้ายังคงเรียบไม่มีช่องรับอากาศตามแนวทางของรถไฟฟ้า แต่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและคล่องตัว เส้นสายด้านข้างของตัวรถมีความโค้งมนกลมกลืน ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่นมาตรฐานและขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วในรุ่น Performance ที่เสริมความโดดเด่นและช่วยเพิ่มแรงกดอากาศให้ตัวรถในความเร็วสูง ส่วนท้ายรถปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ดูเพรียวบางและเรียบหรูยิ่งขึ้น พร้อมกับสปอยเลอร์ในตัวที่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ได้ดี เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า จะสัมผัสได้ถึงความมินิมอลและไฮเทคในแบบ Tesla อย่างแท้จริงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียบกว่าเดิมพร้อมวัสดุบุนุ่มพิเศษ หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบห้า นิ้วยังคงเป็นศูนย์กลางขององค์การควบคุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางกล้องรอบคันการตั้งค่ารถระบบปรับอากาศไปจนถึงความบันเทิงต่างๆ ตัวหน้าจอมีความละเอียดสูงตอบสนองไวและสามารถอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาพวงมาลัยมาในรูปแบบใหม่พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัส ส่วนเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุวีแกนคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกพรีเมียมรองรับสรีระได้ดีทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง มอบความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล ด้านสมรรถนะ Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีให้เลือกหลายรุ่นตามความต้องการ เริ่มจากรุ่น Long Range ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor ให้กำลังรวม สามร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สี่จุดแปด วินาที และสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ส่วนรุ่น Performance นั้นเพิ่มพลังเป็น สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้าทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สามจุดห้า วินาทีพร้อมช่วงล่างแบบสปอร์ตที่ให้ความมั่นคงในทุกสภาพถนน และยังมีรุ่น Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหลังให้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมือง การขับขี่ของ Model Y ยังคงโดดเด่นด้วยความเงียบสงบของมอเตอร์ไฟฟ้า การตอบสนองของคันเร่งที่ฉับไวและระบบเบรกที่มั่นใจระบบ Autopilot ก็ได้รับการปรับปรุงให้ฉลาดยิ่งขึ้น โดยใช้กล้องล้วนๆไม่มีเรดาร์พร้อมกับระบบ Navigate on Autopilot ที่ช่วยขับอัตโนมัติบนทางด่วนได้อย่างแม่นยำ ระบบการจอดรถอัตโนมัติการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติและฟีเจอร์ Full Self Driving ที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ก็ยังคงเป็นจุดขายสำคัญของ Tesla สำหรับด้านความปลอดภัย Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง มีถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังแข็งแรงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ ในเรื่องของราคา Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจำหน่ายที่แตกต่างกันไปตามรุ่นและออปชั่น โดยรุ่นเริ่มต้น Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี เปิดตัวที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านบาท รุ่น Long Range จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาท ส่วนรุ่น Performance ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยที่ได้รับถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม โดยสรุป Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจที่สุด ด้วยดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่น่าประทับใจ และราคาที่แข่งขันได้ในตลาด EV ทั้งหมดนี้ทำให้ Model Y เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการใช้งานในชีวิตประจำวันและความสนุกในการขับขี่ได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AEMO TORS ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนออีกในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า